สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเป็นเรื่องเป็นข่าวนะครับเราคุยกันร้อนๆทุกคืนนะครับ วันนี้ประเด็นร้อนๆที่เราจะคุยกันเป็นเรื่องการเมืองนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องการเมืองที่ถูกจุดมาจากต่างประเทศนะครับเรื่องการให้สัมภาษณ์ของคุณทักษิณชินวัตร ที่ เหมือนว่าจะ พยายามส่งสัญญาณ ที่จะ ปลองดองหรือว่าจะเจรจากับฝั่งของคสชนะครับนำไปสู่เสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางนะครับทำให้เวทีการเมืองก็กลับมากระเพื่อมอีกครั้งวันนี้จะคุยกันนะครับว่าการเจรจาถ้าจะเกิดขึ้น จะเป็นไปได้หรือไม่และจะยืนอยู่บนเงื่อนไขอะไรหรือจริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้ อย่างสิ้นเชิงนะครับวันนี้เราจะคุยกันกับแขกรับเชิญสองท่านที่อยู่ในแวดวงการเมืองนะครับท่านแรก เป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญทางความคิดกับกลุ่มคนเสื้อแดงนะครับแกนนอนกลุ่มวาทิตสีแดงคุณสมบัติบุญงามอนงค์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งนะครับจากฝากฝั่งของพรรคประชาธิปัตย์นะครับอดีตโฆษกประชาธิปัตย์คุณชวนนท์อินทรโกมารสุดนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทางคุณสมบัติก่อนนะฮะ
ครับ
การออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้ของคุณทักษิณจริงๆมันเกิดในช่วงใกล้เคียงกับคุณยิ่งลักษณ์ก็ให้สัมภาษณ์สื่อนอกด้วยหลายคนก็เลยมองเชื่อมโยงไปเลยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรพยายามที่จะส่งสัญญาอะไรมันเป็นไปได้ไหมการเจรจาที่จะเกิดขึ้นถ้าจะเกิดขึ้น
เอ่อเป็นไปได้สิทำไมเป็นไปได้การเจรจามันเป็นมันเป็นอาชญากรรมหรือยังไง
ฮะ
มันถึงเป็นเรื่องที่เอ่อต้องคิดกันมากมายอะไรขนาดนั้นผมอย่างนี้ก่อน หลักการก่อนเราเรายอมรับไหมว่าสังคมเรามีความขัดแย้ง
ครับ
อืมแล้วก็เป็นความขัดแย้งที่รุงรังด้วย และมีเป็นเป็นความขัดแย้งซึ่งเป็นเหตุเป็นประเด็นทางการเมือง
อืม
นะครับการเมืองก็คือเป็นเรื่องของความแตกต่างทางความคิดแล้วก็มีการต่อสู้กันทางความคิดมีปัญหารุงรังแล้วก็ส่งผลสะเทือนมากมายนะครับ
อามุมคุณชวนนท์บางคนเขาก็บอกว่าการเจรจากับคุณทักษิณก็เหมือนการคุยกับนักโทษมันอาจจะทำไม่ได้
คือคือผมคิดอย่างนี้นะฮะว่าวันนี้เราเรามองประเด็นผลประโยชน์ของประเทศโดยรวมก่อน
ครับ
นะครับการเจรจาจะเกิดขึ้นกับใครกลุ่มไหนก็แล้วแต่
อืม
การเจรจาเกิดขึ้นแล้วมีผลสัมฤทธิ์แล้ว
ครับ
ผลประโยชน์ต้องเกิดกับประชาชนโดยส่วนรวม นี่ถามว่าหลักการการเจรจาระหว่างคุณทักษิณกับใครก็แล้วแต่มันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก
อืม ครับ
เราเคยได้ยินมาหลายครั้งแม้แต่ตั้งแต่สมัยปฏิวัติตั้งแต่สมัยคมชใช่ไหมฮะก็มีข่าวคุณทักษิณยินดีจะเจรจา
ครับ
ผมได้ยินเรื่องนี้มาหลายครั้งแต่ถามว่าวันนี้หลักการก่อนว่าถามว่าจะเจรจากันโดยเปิดเผยได้ไหมผมคิดว่าคงเกิดขึ้นไม่ได้
ฮะ
พลเอกประยุทธ์หรือใครในรัฐบาลจะบอกว่าเอาละเจรจาคุณทักษิณหนึ่งคือเจรจาที่ไหน
อ่า
นะสองเจรจาอย่างไรสามเจรจาเรื่องอะไร นะถ้าจะเกิดขึ้นจริงก็คงเกิดขึ้นหลังฉากถ้าเกิดนะครับ
อืม แต่ที่ผ่านมามันคือมันคือเหมือนกับเจรจามาเป็นเกือบสิบปีได้ตั้งแต่ปีสี่เก้า
เออผมไม่ทราบว่ามีใครเจรจาจริงหรือไม่จริงหรือคุณทักษิณมีการส่งสารผ่านใคร
ฮะ
แต่วันนี้ผมเชื่อว่า ปัญหาบ้านเมืองมันมันมันเดินมาเยอะเกินกว่าที่จะบอกว่ากลับไปคุยกับคุณทักษิณ แล้วมันจบ หรือการปรองดองหรือการปฏิรูปมันเกิดผมไม่ได้รังเกียจใครนะครับถึงวันนี้เนี่ยเราเดินหน้าเราเราบาดเจ็บเราบอบช้ำมาด้วยกันทุกคนนะครับ
อ่า ฮะ
สิบปี วันนี้ต้องถามว่าถ้าเจรจาคุณทักษิณ
ครับ
ผมถามว่า สมมุติว่าเจรจาสำเร็จนะผมไม่รู้ว่าเจรจาเรื่องอะไรด้วยซ้ำไป
อ่า
สำเร็จแล้วประชาชนอยู่ดีกินดี ขึ้นหรือเปล่า
อืม
หรือบ้านเมืองมันมันเดินกลับไปสู่จุดที่เราทุกคนอยากเห็นหรือไม่
อืม
แต่ถ้าเราเจรจาบอกว่าเจรจาคุณทักษิณเพื่อ มีเรื่องการเจรจาต่อรองกันเอาเรื่องการผ่านหรือไม่ผ่านรัฐธรรมนูญมา มาอยู่บนโต๊ะการเจรจาหรือเอาเรื่องของความสงบหรือไม่สงบมาอยู่บนโต๊ะการเจรจา
ครับ
ผมไม่เห็นประโยชน์ว่าเราจะกลับไปตรงนั้นทำไม
แต่คุณทักษิณก็อาจจะเป็นในบางคนก็บอกว่าเขาเป็นบุคคลที่มีความสำคัญหรือมีอิทธิพลทางความคิดต่อคนจำนวนมหาศาลในประเทศไทย เขาต้องเขาต้องยอมรับก่อนก่อนที่จะเดินหน้าไปสู่จุดที่คุณชวนนท์ว่า
ผมไม่ปฏิเสธว่าคุณทักษิณก็เป็นที่นิยมชมชอบของกลุ่ม ผู้ที่สนับสนุนคุณทักษิณ
ฮะ
แต่วันนี้มันมันมันถึงเวลาที่เราจะต้องเดินหน้าต่อไปแล้วครับ
อืม
เราจะบอกว่าวันนี้ไปเจรจาคุณทักษิณ ผมยังนึกไม่ออกว่าอย่างที่คุณพูดกับคุณเสรีเมื่อสักครู่ว่าหนึ่งคือหลักการเนี่ยมันเจรจาไม่ได้
ฮะ
นะฮะเปิดเผยเนี่ยไม่มีใครไม่มีใครกล้าเจรจาคุณทักษิณแน่
อ่า
คุณทักษิณมีสถานะที่ที่แตกต่างจากคนอื่นนะครับสองคือสาระที่จะพูดคุยกันผมยังนึกไม่ออกว่าจะเจรจากันเรื่องอะไร
อืม
คุณทักษิณจะเอาอะไรมาต่อรองบอกว่าถ้าไม่ถ้าไม่ยอมเจรจากับผมผมจะสั่งให้ผู้สนับสนุนผมคว่ำรัฐธรรมนูญ
อืม
ผมไม่ได้คอสชผมก็บอกก็คว่ำก็คว่ำผมก็อยู่ต่อ
อ่ะคุณสมบัติเห็นด้วยกับการเจรจาแต่ว่าอย่างที่คุณชวนนท์ว่ามันโอ้โหรายละเอียดมันเยอะแยะเลยที่ไหนยังไงเรื่องอะไร
ครับ ครับ ครับก็
เราจัดเรียงลำดับยังไงดี
คืออันดับแรกก่อนผมเห็นด้วยว่าการเจรจาเป็นเครื่องมือที่ มนุษย์เนี่ยใช้เป็นกลไกในการที่จะขจัดความขัดแย้งก่อน
ฮะ
นะครับผมคิดว่าไม่ว่าความขัดแย้งนั้นในระดับใดก็แล้วแต่การพูดคุยกันเป็นเรื่องที่ดีก่อนนะครับแต่ถามว่าเมื่อการพูดเราคาดหวังกับการพูดคุยเนี่ยเราคาดหวังถึงขนาดว่าความขัดแย้งจะยุติหรือไม่เนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นการคาดหวังที่มากไป
ครับ อ่า อ่า
นะครับผมแต่ว่าผมคิดว่ามันไม่เสียหายอะไรที่มีการคุยกันนะครับเอาเอาเอาหลักการนี้ก่อนนะครับ
อ่า อ่า อ่าอ่า
ดังนั้นจะมีการเจรจาหรือไม่เนี่ยอันนี้ก็เขาก็เชิญชวนนะคู่กรณี
อ่า
นะครับอ่าอย่างเช่นคอสอชซึ่งเป็นผู้เล่นหลักอยู่ตอนนี้
ครับ
นะครับอ่ามาเป็นพูดคุยกันนะครับแต่ผมเห็นด้วยเรื่องว่าการพูดคุยอาจจะไม่ได้มีหมายความว่าเป็นการคุยในในที่เปิด
อ่า
นะครับคือหลักการเจรจาเนี่ยมันมีวิธีการไปคุยกันใน ในในที่ลับก่อน
ครับ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามในเรื่องนี้เป็นเรื่องสาธารณะ นะครับเมื่อเกิดคุยไปแล้วปุ๊บเนี่ยตัวละครหรือผู้ที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจหรือการยอมรับต่อต่อการที่เขาคุยกันเนี่ยอันนั้นก็จะมีประชาชนเข้าไปเกี่ยวข้อง
อืม
หรือตัวละครอื่นๆหรือกลุ่มการเมืองอื่นๆนะครับ
อืม ไอ้ที่ผ่านมา ก็เป็นสิบปีนะเอ๊ะทำไมในทางคุณสมบัติทำไมการเจรจามันไม่เกิดหรือมันดูไม่
ครับ ผมผมคิดว่าคงมีการผมผมคิดว่ามีการคุยกัน
มันล้มล้มหรือลุกลุกอะ ฮะ
นะครับขนาดในเหตุการณ์สำคัญสำคัญยังมีหลังบ้านมาคุยกัน
อืม
นะครับ ผมผมก็จะอย่างนี้นะครับผมก็จะว่าสิบปีเราเนี่ยเป็นความขัดแย้งที่แต่ละฝ่ายเชื่อว่าจะสามารถชนะกันได้
อ่า
นะครับอย่างเด็ดขาด
ครับ
นะครับก็เลยมีความพยายามที่จะ ใช้แนวทางการต่อสู้กัน
อ่า
นะครับผัดกันไปผัดกันมานะครับแต่นี้ก็สิบปีแล้วนะครับถ้า
อ่า คือสู้ไปด้วยคุยไปด้วย ที่ผ่านมา
การ การคุยคงมีมันโดยตลอดแหละ
ฮะ
ผมคิดว่าจะคุยผ่านตัวแทนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับการพูดคุยเจรจา
ฮะ
กันระดับไหนมีทั้งนั้นแหละเพียงแต่ว่า สิบปีนี้เป็นสิบปีที่แต่ละฝ่ายเชื่อว่าจะชนะกันได้เด็ดขาด
อ่า
ดังนั้นเนี่ยก็พวกก็จะจะจะสู้กันหนักก็จะเกเกกันหนักใช่ไหมครับได้เสียกันเยอะ
อ่า
นะครับมันก็เลยทำให้เรื่องนี้ไม่ยุติแต่ว่าผมมองว่านี่มันก็สิบปีแล้ว
ฮะ
นะครับเอ่อผมว่าเป็นความรับผิดชอบร่วมกันของทั้งสังคมโดยเฉพาะผู้เล่นหลักๆนะอย่างเช่นกลุ่มการเมืองนะครับพรรคการเมืองนะครับหรือ
อืม
ทางคสชทางทหารก็ต้องยอมรับว่าทหารก็มาเกี่ยวข้องกับการเมืองค่อนข้างเยอะผมว่ากลุ่มกลุ่มบุคคลเหล่านี้ควรที่จะแสวงหาแนวทาง อื่น
ฮะ
ซึ่งไม่ใช่วิธีการเดิมๆอีกแล้วนะครับต้องคิดค้นหาวิธีการที่จะค่อยๆคลี่คลาย
อืม
ความขัดแย้งหรือปัญหาที่มันหมักหมมแล้วก็เป็นการสร้างอะไรนะสร้างปัญหาแล้วก็ทำลายโอกาสของประเทศแล้วก็พี่น้องประชาชน
ฮะอ่ะคุณชวนนท์สิบปีแล้วอย่างที่คุณสมบัติว่ามันโอ้โหมันสะสมอะไรกันมามากมายวันนี้มันจบละคือคิดว่ามันไม่ไม่มีฝ่ายไหนชนะขาดละต้องคุยกันละมันถึงจุดนั้น
ครับ คือคือผมคิดว่ามันมันก็คงเป็นวิวัฒนาการของปัญหานะฮะแล้วผมก็เรียนว่าถ้าเราพูดถึงการเจรจาคุณทักษิณเมื่อสักห้าปีที่แล้วหรือเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยมันอาจจะมีภาพชัดเจนกว่านี้ว่าคุณทักษิณมีบทบาทมีความสำคัญแล้วก็เป็นตัวแทนของกลุ่มที่มีความขัดแย้งจริงๆ
ฮะ ครับ ครับ
แต่วันนี้ผมเชื่อว่าวิวัฒนาการตรงนี้ มันทำให้ปัญหามันไม่ได้อยู่แค่ตัวคุณทักษิณ
ครับ
วันนี้ทำให้ผมเชื่อว่าการเจรจาคุณทักษิณเนี่ยต่อให้มีการเจรจาแล้วคุยกันรู้เรื่องเนี่ย
อ่า
บ้านเมืองก็ไม่ได้เดินไปไหน
ซึ่งคุณคิดว่าไม่จำเป็นด้วยซ้ำหรือไงฮะคุยเรื่องเสร็จ
ผมคิดว่าขณะนี้ไม่มีความจำเป็นสำหรับส่วนตัวผมนะฮะคืออยากให้อยากจะคุยกันหลังบ้านคุยกันตรงไหนได้เป็นสิ่งของเขา
ครับ อ่าแต่ไม่มีผลอะไรเลย
แต่ผมคิดว่าขณะนี้ คนทั้งสองฝ่ายหรือหลายฝ่ายในสังคมก็มองเห็นว่าเป้าประสงค์ของความต้องการของสังคมโดยรวมเนี่ย
ฮะ
มันไปถึงการปฏิรูปมันไปถึงความเป็นธรรมมันไปถึงความยุติธรรมมันไปถึงเรื่องอนาคตที่ดีกว่า
คือหมายถึงข้ามไปเลย
ผมคิดว่ามันต้องเป็นอย่างนั้น
ฮะ
ถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยมันทำให้สิบปีที่สามผ่านมาการเรียนรู้ จะโดยฝ่ายไหนก็แล้วแต่มันสูญเปล่า
ฮะ
แล้ววันนี้มันมันไม่ใช่เรื่องของการที่คนมีอำนาจในประเทศปัจจุบันเจรจาคุณทักษิณแล้วมันจบยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับวันนี้มีข่าวมาสมมุติว่าพลเอกประยุทธ์นะฮะไปแอบคุยกับคุณทักษิณที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย
อ่าสมมุตินะ
ฝ่ายที่สนับสนุนเอาพูดตรงๆกับฝั่งผมเนี่ยนะ
อ่า อ่า
ก็เกิดเรื่องแน่ถูกไหมครับก็บอกเอาไปเจรจาคุณทักษิณได้ยังไง
อ่า
เอาแค่ว่าตรงนี้ก่อนนะ
ฮะ
สมมติว่ามีใครตอบรับว่าขอคิดดูก่อนไม่ต้องไปเจรจา
อ่า
ก็จะมีฝ่ายสนับสนุนหรือฝ่ายต่อต้านคุณทักษิณเนี่ยออกมาทันทีว่าเฮ้ยไปเจรจาได้ยังไง
อ่า
เพราะฉะนั้นผมถึงได้บอกนะฮะว่ามันมันมันเป็นเงื่อนไขของของการที่จะไปปะทุความขัดแย้งกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งเราไม่อยากเห็นนะฮะ
อ่า อ่ะสองประเด็นนะคุณสมบัติคือ เราข้ามไปเลยได้ไหมไม่ต้องคุยเลยได้ไหมอันที่สองคือกองเชียร์แต่ละฝ่ายก็จะไม่ยอมให้เกิดการเจรจา
ต้องคุย ต้องคุยเพียงแต่ว่าเราอย่าไปคุยเรื่องเชิงบุคคล นะครับอย่าไปคุยเรื่องเชิงบุคคลตัวบุคคลคุยเรื่องประเด็น
ฮะ
นะครับถ้าเราคุยเรื่องประเด็นคุยเรื่องปฏิรูปก็ได้นะฮะถ้าฝั่งกองเชียร์คุณชวนนท์สนใจเรื่องปฏิรูปอันนี้ก็เกือบจะสองปีแล้วรวมรวมรวมที่ กปสออกมาก็ปีหนึ่งนะครับรวมเป็นสองปีแล้วคือเราก็คุยกันเรื่องปฏิรูปก็ได้นะคุยเรื่องประชาธิปไตยก็ได้ในฝั่งผมก็มีประเด็นเรื่องประชาธิปไตยทำให้สองสิ่งนี้มันไม่ไม่ขัดแย้งกันนะครับ
แต่คุณชวนนท์ประเมินว่าโอ้โหพอเริ่มคุยกันปุ๊บเขาจะทั้งสองฝ่ายจะตั้งแง่เลย
อาจจะไม่ต้องคุยไปที่ตรงไปที่คุณทักษิณก็ได้มันมีวิธีการคุย
ครับ คือคืออย่างเงี้ยถ้าเกิดถ้าเกิดโทษนะฮะถ้าเกิดว่าไปคุยกับกลุ่มอื่นเนี่ยผมจะเห็นต่างนะฮะความเห็นเมื่อสักครู่นี่คือคุณชวนเถียนถามว่ากับคุณทักษิณนะ
อ่า
ครับ
นะฮะอันนั้นคือความเห็นผมเมื่อสักครู่แต่แต่ผมเห็นตรงกันว่าถ้าเป็นเจรจาระหว่างกลุ่มการเมือง
อ่า อ่า
อันเนี้ยเราเอาเรื่องผลประโยชน์มาพูดเราเอาเรื่องการปฏิรูปมาพูดเรื่องกระบวนการยุติธรรม
วงใหญ่เลย อ่า
นะฮะเรื่องกระบวนการทางการเมืองอันนี้มาคุยกันได้ผมเห็นด้วย
อ่า
แต่ถ้าเป็นคุณทักษิณปุ๊บ
นะครับ คุณทักษิณถ้าคุยกับคุณทักษิณเนี่ย ผมถามว่าถ้าเงื่อนไขคุณทักษิณคือคุณทักษิณต้องพ้นผิดกลับเมืองไทยได้เนี่ย มันมันเป็นไปได้ไหมครับในในทางปฏิบัติผมไม่ได้มีสมมติว่าผมอยู่ข้างเดียวคุณทักษิณในทางการสมมตินะ
อ่า
ผมก็จะบอกว่ามันมันเป็นไปได้ยากนะ ที่คุณทักษิณจะบอกว่า ให้ตัวเองพ้นผิดพ้นผิดคนเดียวแล้วกลับมาเมืองไทย
อืม
แล้วมันไม่เกิดความ แตกแยกอ่ะมันมันเกิดขึ้นได้ยังไงแต่ถามว่าถ้าไม่เอาเรื่องนี้อยู่ในการเจรจาคุณทักษิณคุยไหมล่ะครับ
ฮะ อ่าคุณสมบัติถ้าจะไปเจรจาจริงคุณทักษิณก็ต้องมีเงื่อนไขแบบนี้ไหมเรื่องการเรื่องโทษเรื่องคุกเรื่องอะไรด้วยไหม
โอเค อ่าเท่าที่ผมอ่านที่คุณทักษิณทักษิณให้สัมภาษณ์ก็พูดเลยชัดเจนว่าไม่ได้เกี่ยวเรื่องกับเรื่องคดีของตัวเอง
อ่า
อันดับแรกก่อนนะเราให้เราเราเราดูข้อเท็จจริงที่แกพูดก่อนนะแกย้ำว่าการพูดคุยครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับคดีแกส่วนจะเชื่อหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งอ่ะนะโอเคผ่านเรื่องนี้นะครับอันที่สองผมคิดว่าการส่งสัญญาณการพูดคุยกันเป็นเรื่อง
ครับครับ ครับ ครับ
เป็นเรื่องดี
ฮะ
เอ่อเสียดายนิดเดียวมันมีคนจำนวนหนึ่งติดติดที่ตัวคุณทักษิณ
ครับ
นะครับซึ่งผมก็ยอมรับนะว่ามีคนจำนวนไม่น้อยทีเดียว
อืม
นะครับถ้ามีคุณทักษิณเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเป็นตัวละครอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันก็จะมีปัญหา
อ่า
นะครับ แต่ว่าเมื่อมีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับการพูดคุยเนี่ยผมคิดว่าการปฏิเสธเนี่ยจะเป็นทำให้ มันมันจะเป็นเรื่องที่ คือมันถ้ามันเป็นการปฏิเสธบุคคลนะผมผม ผมก็จะโอเคนะ
ฮะ
ถ้าพูดมีปัญหากันจริงๆเรื่องบุคคลผมก็จะโอเคแต่ว่าถ้าปฏิเสธการคุยเลยเนี่ยผมผมผมรู้สึกเป็นปัญหานะครับผมเชื่อสังคมเราต้องคุยนะเอ่ออันนี้เป็นข้อแนะนำนะครับ
ฮะ
เอ่อสิ่งเช่นคสชเนี่ยอาจจะปัดคุณทักษิณตรงๆแรงๆนะครับเพื่อที่จะทำให้กองเชียร์หรือใครจำนวนหนึ่งที่กังวลเรื่องนี้เนี่ยไม่ต้องไม่ไม่ต้องรู้สึกว่าลำบากใจนะครับแต่ว่าชิงเป็นผู้นำของการเปิดให้มีกลุ่มการเมืองต่างๆเนี่ยได้มีการพูดคุยกัน
อ่า ฮะ อืม
นะครับการพูดคุยมันจะไม่เสียของนะมันเป็นการมันเป็นวิธีการจัดการกำจัดความขัดแย้งเนี่ยที่ราคาถูกอารยะ
อ่า
เราจะไปทิ้งเรื่องนี้ทำไมด้วยเหตุผลว่าเกิดออกมาจากปากคุณทักษิณเนี่ยผมผมรู้สึกมันเสียดาย
แต่คุณชวนนท์คิดว่าไงคิดว่ากลัวมันจะยิ่งร้อนขึ้นพอมีคุณทักษิณอยู่ในโต๊ะเจรจาปุ๊บกองเชียร์จะไม่ค่อยพอใจ
คือคือ หลักการในการเจรจาเนี่ยเห็นด้วยนะฮะคือการเจรจาทุกทุกประเทศในโลกทุกสังคม
ฮะ ครับ
จะรบกันจะรบราฆ่าฟันกันสุดท้ายกลับมาโต๊ะเจรจา
ครับ
นะฮะอันนี้เห็นอันนี้เห็นตรงกันอยู่แล้วมันเป็นเรื่องที่ที่คงปฏิเสธไม่ได้สากล
สากล ฮะ
แต่ความหมายของผมก็คือว่าขณะนี้ การเจรจาระหว่างคู่ขัดแย้งหรือว่าองค์คาพยพในสังคมเนี่ยมันมีกลุ่มอื่นมันมีองค์คาพยพอื่นที่
อ่า
ผมเห็นว่ามันมีความจำเป็นต้องพูดคุยกัน
ครับ
ก่อนที่จะเดินกลับไปหาจุดที่บอกว่าไปเจรจาคุณทักษิณเพราะเรื่องนี้ ก่อนที่จะมีการพูดคุยกันเนี่ยมันก็เกิดความแตกแยกในสังคมแล้วผมคุยกับคุณสมบัติผมคุยกับกลุ่มนปชสมมติกปปสไปคุยกับนปชหรืออะไรมันยังสามารถหากรอบการเจรจากรอบการพูดคุย
ฮะ ครับ
ที่พูดคุยกันแล้วมันเกิดประโยชน์โดยส่วนรวมได้ แต่เรื่องนี้เฉพาะเรื่องนี้ที่ผมเห็นว่าผมไม่เห็นประโยชน์ตามตรง วันที่ทางทีมงานโทรชวนผมบอกออกรายการผมก็บอกเลยว่าผมไม่เห็นประโยชน์ในการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ด้วยซ้ำไปเพราะก็เป็นสิทธิคุณทักษิณนะครับอยากจะวิพากษ์วิจารณ์ประเทศไทยจากนอกประเทศตรงไหน
อ่า มันไม่จำเป็นเลยเหรอฮะที่ต้องคุยกับคุณทักษิณ
แต่สำหรับตัวผมเนี่ย ผมเห็นว่ามีเรื่องอื่นสำคัญกว่าเอางี้ดีกว่าอ่ะอย่าไปพูดว่าไม่จำเป็นเลยแล้วกัน
อ่า
แต่ผมเห็นว่าขณะนี้ถึงปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยมันมีเรื่องอื่นที่ควรจะทำก่อนอย่างน้อย
ฮะ
นะฮะที่จะย้อนกลับไปเจาะเวลาหาอดีตว่าเอากลับไปคุยคุณทักษิณก่อนไหม
อ่า
ซึ่งอย่างที่เรียนไงผมก็ไม่คิดว่าต่อให้คุยกันได้แล้วหนึ่งคือมันจะไม่มีฝ่ายที่ออกมาต่อต้านสองคือจะไม่มีเงื่อนไขที่คุณทักษิณเสนอมาแล้วฝ่ายนี้รับไม่ได้
อ่า
สามคือสุดท้ายเจรจาไปแล้วปัญหามันก็อาจจะไม่จบ
ถ้าเป็นไปตามข่าวที่คุณสมบัติบอกคือคุณทักษิณก็ไม่เอาเรื่องคดีเลยคุยเรื่องอื่นเลย
นะ ถ้าไม่คุยไม่ถ้าไม่ถ้าไม่เอาคุณทักษิณเรื่องคดีผมว่าคุยกับคนอื่นก็ได้ครับ
อันนี้คุยได้ไหม อ่า อ่าเราข้ามได้ไหมคุณสมบัติข้ามไปเลย
โอเคคือผมก็แปลกใจนิดหน่อยโอเคแต่ไม่เป็นไรหรอกผมเข้าใจผมเข้าใจคือมวลชนเนี่ยมันคือเขาปลุกเร้ากันคือมันต่อสู้กันมานานนะขัดแย้งกันมานานแล้วก็มวลชนถูกปลุกเร้าเยอะกลุ่มการเมืองต่างๆที่มีมวลชนที่ถูกปลุกเร้าอย่างแรงเนี่ย
ฮะ
ย่อมย่อมอาจจะมีปฏิกิริยาต่อต่อคุณทักษิณเยอะคือถึงขนาดคุณชวนนท์พูดถึงได้ว่าเขาทำสงครามสู้รบกันเนี่ยเขายังเจรจากันได้แต่ว่ายกเว้นทักษิณ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
คือมันเป็นเรื่องแบบ เอ้ยเราต้องมีสติกันแล้วสังคมแต่ไม่มีคือถ้าถ้ากสชจะไม่รับลูกผมก็ไม่ติดขัดอะไรนะแต่ว่าผมเตือนไว้ก่อนนะว่าเราอยู่ในอาการที่
ฮะ
ถ้าเป็นประเทศอื่นเขารบกันเนี่ยนะเขมรแดงเขมรสามฝ่ายเขารบกันเนี่ยนะก็ยังเจรจาใช้การคุย
อ่า
ของเราเนี่ยการเมืองเราเนี่ยมันไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าคนอื่นเขาคุยกันได้แต่ว่าถ้ามีเรื่องทักษิณเข้ามาเกี่ยวข้องในเมืองไทยคุยไม่ได้เป็นปัจจัยเดดล็อกขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่าไอ้ตรรกะต้องมีปัญหาแน่
อ่ะคุณสมบัติไม่เข้าใจคุณชวนนท์
อย่างนี้ฮะผมผมจะเรียนประเด็นที่ผมพยายามจะอธิบายในความหมายก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มการเมืองกลุ่มไหน
ครับ
นะครับเวลาออกมามีการชุมนุมเรียกร้องออกมายื่นข้อเสนอของฝ่ายตัวเองเนี่ย
ครับ
ผมก็ยังไม่เห็นว่ามีใครที่ไปพูดเรื่องคุณทักษิณเอาละบางคนอาจจะบอกว่าบางกลุ่มอาจจะเป็นฝ่ายสนับสนุนคุณทักษิณแต่เรื่องคุณทักษิณก็อาจจะเก็บไว้ข้างหลังก่อน
ครับ อ่า
ดังนั้นผมถึงเรียนว่าวันนี้มันเสียดายถ้าเรากลับไปจุดที่บอกว่าขอคุยกับคุณทักษิณก่อนได้ไหมหรือคุณทักษิณข้อเสนอมาคุยกันก่อนแล้วไปแก้ปัญหาเรื่องอื่นทีหลัง
ฮะ อ่า
ทั้งๆที่วันนี้ประเทศมันมีภาระอื่น เรื่องการปฏิรูปของฝ่ายกปปสนะครับเรื่องการกระบวนการที่ฝ่ายนปชเขามีคำเรียกข้อเรียกร้องมาความไม่ยุติธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่มานั่งคุยกันได้ไหมว่าตกลงข้อเท็จจริงมันคืออะไร
อ่า อ่า ฮะ
แล้ววันนี้มันสถานการณ์เป็นรัฐบาลของช่วงเปลี่ยนผ่าน เรามาว่ากันตรงนี้
แต่ไม่คุยคุณทักษิณมันจะครบวงเหรอฮะ
ก็เออ
ในเมื่อที่ผ่านมาก็ยอมรับว่าเขาก็เป็นบุคคลที่มีอิทธิพลคนหนึ่งพูดตรงๆ
คือคือผมเรียนไงฮะว่ามันคุยกันต่อหน้ามันก็คงคุยยากอยู่แล้วผู้ที่มีอำนาจเขาก็ไม่กล้าทำแต่นี่คุยลับหลัง
อ่า อ่า
มันก็อาจจะมีเงื่อนไขที่คุณทักษิณต้องเสนอมาส่วนตัว
อ่าเรื่องคดีคุณชวนนท์คิดฟันธงว่าต้องมีเรื่องนี้แน่นอน
ผมถึงเรียนว่าผมถึงเรียนถูกถูกแน่ฮะแต่ทีนี้เอาสมมติยังไม่มีเนี่ยแต่ผมพูดว่าถ้ามีการไปบอกว่าวันนี้เจรจาคุณทักษิณไม่ใช่ตัวผมที่ปฏิเสธ
อ่า ฮะ
แต่ผมเรียนว่าเมื่อมีการบอกว่าเอาล่ะมีแนวโน้มว่าจะพูดคุยกันเนี่ย
มวลชนไม่ยอม
มันก็มีความขัดแย้งขึ้นทันทีผมถึงเรียนว่าวันนี้เราสิบปีที่ผ่านมาเราใช้โอกาสเราเสียโอกาส
อ่า
เราเอาเวลาที่ทั้งหมดที่สิบปีที่เราร่วมกันเรียนรู้เนี่ย
ครับ
มาเดินเรื่องที่มันสามารถเดินก่อนได้ไหม
อ่า
มันเดินแล้วไม่มีความขัดแย้งมันเดินแล้วสังคมได้ประโยชน์
อ่า ฮะ
มันเดินแล้วสองฝ่ายเห็นพ้องต้องกัน
อ่า
มันเป็นประโยชน์กว่าไหมครับ
อ่ะนี่ครับพอไปคุยกับคุณทักษิณปุ๊บยิ่งร้อนหนักยิ่งไม่ได้ประโยชน์
นี่ <laughs> ผมจะบอกให้คือมันมีมันมีสถานการณ์ข้อเท็จจริงว่าได้เรื่องมวลชนเนี่ยเร่าร้อน
ครับ
นะครับแล้วก็เขาเขาถูกปลุกให้ให้รู้สึกนะตื่นตัวทางการเมืองโดยเฉพาะประเด็นทางการเมืองกับตัวบุคคลนะครับอย่างผมยกตัวอย่างล่าสุดอย่างเช่นผมไปเรียนหนังสือที่สถาบันพระปกเกล้ากับคุณคุณอี้อย่างเงี้
ครับ
ครับ
ยอยู่
อ่า
ครับ
อยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์อาจจะ
คุณแทนคุณ
ครับ
มีรูปถ่ายออกมานะอันนี้นี่ไปเรียนหนังสือนะ
ฮะ
ไม่ได้มาเจรจาอะไรกันเลยนะแค่ไปเรียนหนังสือกันมาคุยมาภาพข่าวมาปุ๊บประคุมวลชนจำนวนหนึ่งนะครับเกิด
อ่า
เกิดปฏิกิริยา
อืม
ว่าไปเรียนหนังสือกันกันได้ไงได้ยังไงทั้งสองฝ่าย
อ่า
มวลชนฝั่งผมก็อาจจะมีบางคนตำหนิมาว่าเอ้ยทำไมไปเรียนกับอี้ไม่มีภาพอี้ไปนั่งอยู่ติดกับเขาได้ไงมวลชนคุณอี้ก็ไปนั่งติดกับบก.ลายจุดได้ไงนี่ผมผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
อ่า ฮะ
อาการแบบนี้ระหว่างว่าได้เรื่องหลักการกับความรู้สึกหรืออารมณ์เนี่ยต้องต้องเราต้องสังคมเราต้องเรียนรู้และกล้าวิพากษ์วิจารณ์
อ่า
ผมผมคิดว่าเราต้องวิจารณ์สภาพการของมวลชนแล้วต้องยอมรับสักทีว่าความขัดแย้งสิบปีที่พวกเราเข้าไปเกี่ยวข้องนั้นเนี่ยสร้างสร้าง side effect ที่เราไม่พึงประสงค์น่ะ
ฮะ
ก็คือมวลชนเนี่ยยังรู้สึกปลุกเร้างี้ต้องค่อยๆ calm down มาอย่างเช่นอ่ะผมไป เจอคุณชวนนท์หรือคุณผมไปคุยกีกาแฟคุณอลงกรณ์เนี่ยโอ้มีมีคนมีปฏิกิริยาเยอะนะ
ฮะ อ่า
คือไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่คุณทักษิณคือเนี่ยแม้แต่เราสองคนถ้าอยู่ดีๆเราไปเจอ มีคนไปเจอผมคุณชวนนท์กินกาแฟอยู่ชั้นล่างอ่ะ พี พีที
ฮะ
วี อย่างเงี้ย
อ่า
โอ้เป็นประเด็นนะครับ
อ่าคุณชวนนท์คิดว่าไง
เอ่อนี่แหละฮะผมถึงถึงได้เรียนว่ามันเป็นประเด็นที่น่าเป็นห่วง
อ่ามันมีอารมณ์นี้จริงอ่ะ
เพราะว่าเพราะมันมีอารมณ์นี้จริงผมถึงเรียนไงครับผมถึงเรียนไงว่าวันนี้สิบปีแล้วกระบวนการที่เรากำลังจะเดินต่อเนี่ยมันต้องแก้ปัญหาตรงนี้
ในมวลชนแต่ละฝ่าย อ่า อ่า
แต่ถ้าเราย้อนกลับไปบอกเอาเจรจาคุณทักษิณทันที
ร้อนเหมือนเดิม
แก้แก้ได้ไหมครับวันนี้ถึงบอกว่าผมกับคุณสมบัติเนี่ยอยากกินกาแฟกัน
อ่า
เออ
ต้องช่วยกันทำอีกสองปีข้างหน้าเนี่ยอ่าอีกสองปีข้างหน้าเนี่ยเดินยังไงไอ้
คือมุมคุณชวนนท์คือ อ่า
อ๋อ
ผมกับคุณสมบัติไปกินกาแฟกันได้
อ่าแต่คุณสมบัติคิดว่าไงอ่า
ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดย้อนกลับไปบอกว่าเอาเจรจาคุณทักษิณเข้ามาทันทีเนี่ยผมไม่มีทางได้กินกาแฟเขาอีกเลย
โอเค
อ่าแต่คุณสมบัติคิดว่าไงคือเดินหน้าชนไปเลยเดินหน้าคุยไปเลย
ถูกไหม เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคืออย่างที่การเจรจาเนี่ยมันเป็นไปได้ทั้งทางเปิดและทางลับ
ถูกไหมฮะ
ถูกไหมทางลับก็ได้ใช่ไหมทางลับก็ไม่มีใครรู้
ก็ถ้าไม่มีใครรู้เนี่ยมันก็เป็นเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับวันนี้เรากำลัง
อ่าถูกต้องแต่ว่าการเจรจามันควรมันเราต้องคุยก่อนในกระบวนการเจรจาสันติภาพภาคใต้เนี่ย
ครับ
ที่เราเห็นเป็นข่าวกันที่ลุยกันขนาดนี้เขาก่อนที่เราจะรู้ว่าสังคมไทยเราจะรู้ว่าจะมีมีการเจรจาเนี่ยทางทหารเนี่ยกับทางทางแนวร่วมเนี่ยเขาคุยกันเขาพบปะคุยกันสองสามครั้งนะ
อ่า
เตรียมการเพื่อรับเมื่อพร้อมแล้วจึงค่อยๆส่งสัญญาณกันออกมามาเป็นกระบวนการแล้วทั่วโลกเป็นแบบนี้นะครับกรณีนี้ก็เช่นกันถ้าเกรงว่ามวลมวลชนแต่ละฝ่ายเนี่ยจะมีจะมีอาการเนี่ยก็แต่เราเห็นประโยชน์ในหลักการก่อนต้องเห็นประโยชน์นะถ้าไม่เห็นประโยชน์อย่างคุณจำนวนว่าก็จบไม่ต้องไม่ต้องพูดแต่ถ้าเห็นประโยชน์ควรจะคุย นะครับ
แต่ว่าทำให้อารมณ์คนมันลงหน่อย
เรื่องอารมณ์คนเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเรื่องอารมณ์คนเป็นเรื่องที่พวกเราต้องบริหารนะครับแล้วต้องสื่อสารกับมวลชน ส่งสัญญาณนี้กลับไปที่มวลชนแล้วอย่าไปตามมวลชนในทุกเรื่องถ้าเรื่องนั้นมันมันมีมันเป็นประเด็นทางหลักการเราต้องยืนยันนะเราต้องกล้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็ปล่อยมวลชนเตลิด
อ่า
ปลุกเข้ามาแล้วปล่อยเขาเตลิด
อ่าคุณชวนนท์ถ้าเจรจาหลักการดีเดินหน้าเจรจาแล้วค่อยอธิบายมวลชน
คือ ผมผมเรียนอย่างนี้ครับว่าถ้าเจรจาเนี่ยมันก็ต้องเจรจาแล้วเราตอบได้ว่าผลประโยชน์มันมันคืออะไร
ครับ
นะครับขณะนี้ผมเรียนตามตรงผมยังนึกไม่ออก
อ่า
ผมยังนึกไม่ออกจริงๆนะฮะว่าว่าเจรจาแล้ว มันจะเกิดผลบวกมากกว่าผลลบได้อย่างไร
อ่าไม่จำเป็น
คือคือ อย่าอย่าให้ผมตัดสินใจว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นนะเพียงแต่ว่าแต่ตัวผมเนี่ยก็บอกว่าอย่างที่เรียนว่าผมยังนึกไม่ออกว่าตกลงเอาเรื่องอะไรมาคุยถ้าสมมติว่า
กับคุณทักษิณ อ่าในความคิดของคุณชวนนท์
ยืนยันว่าไม่มีเรื่องส่วนตัว
อ่า
แล้วคุยเรื่องอะไรแล้วแล้วแล้วมันมัน
คือคุณทักษิณก็เป็นคนที่อ่า
คุณทักษิณสามารถไปกดปุ่มอะไรได้ตอนนี้ที่จะเกิดประโยชน์ในแง่ของการเจรจาและผลประโยชน์มันตกอยู่กับประชาชนโดยรวมจริง
ถ้าคิดในแง่ว่าคุณทักษิณก็เป็นคนที่มีคนนิยมอยู่จำนวนมาก
ครับครับ
ถ้าคุณทักษิณโอเคยอมรับเงื่อนไขต่างๆแล้วเดินหน้ามวลชนก็จะเดินหน้าพร้อมไปด้วย ไม่มีประโยชน์ฮะ
เดินหน้าในเรื่องไหนฮะ
หมายถึงว่าให้ความร่วมมือกับคสชปรองดองสมานฉันท์
ปรองดอง ในเรื่องปรองดองในเรื่อง
อ่า
รัฐธรรมนูญ
ฮะ มีประโยชน์ไหมฮะ
คือผมคิดว่าเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
ผ่านไม่ผ่านเนี่ยผมไม่กังวลนะ
อืม
ผมคิดว่าอยากให้ประชาชนได้เรียนได้ได้ศึกษารัฐธรรมนูญแล้วก็แสดงออกกันให้เต็มที่
ฮะ
ถูกไหมฮะผมก็ไม่อยากไม่เห็นประโยชน์ว่าสมมติเจรจาคุณทักษิณแล้วคุณทักษิณบอกสั่งมวลชนบอกผ่านรัฐธรรมนูญ
อ่า
ประเทศเราก็ย้อนกลับไปอีกอะ ใจผมถึงขนาดนี้ถึงผมถึงอยากว่ามันมันเราเรียนรู้ประชาธิปไตยมันคงไปไม่ได้เต็มใบแล้วครับมันก็มีปัญหาในสไตล์ของประเทศไทยเองในระแบบของคนไทยแต่ ผมก็ต้องยืนยันอีกครั้งว่าผมเสียดายการเรียนรู้ที่ผ่านมาถ้ากลับไปเจรจากันตรงนี้ณจุดเดียวเนี่ยผมไม่ปฏิเสธว่าจะไปพูดคุยกันหลังจากหรือไปบังเอิญเจอกันต่างประเทศ
ฮะ
แต่ถ้าบอกว่าเจรจาแล้วเปิดเผยแล้วบอกเอาเรื่องนี้มาเป็นสาระหลัก
ครับ
ของการเดินไปข้างหน้าเนี่ย
อ่า
ผมมองไม่เห็นประโยชน์จริงๆ
อ่ะคุณสมบัติสุดท้ายหนึ่งนาที
คือถ้าไม่คุยกันเราก็ต้องใช้วิธีการแบบนี้เราก็ต้องมโนเอาว่าการคุยมันจะจะมีเพราะมันไม่คุยเราจะรู้ได้ไงว่าจะคุยเรื่องอะไร
ฮะ
ใช่ไหมครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นคุณสมบัติคือเดินหน้าชุดคุยเลย
ผมเห็นว่าไม่ใช่เรื่องเสียหาย
ฮะ
นะครับถ้าต้องการถ้าระหว่างเรื่องภาพที่จะออกมา ก็ใช้การผ่านตัวแทนก่อนก็ได้ ไม่ต้องคุยตรงนะผ่านตัวแทนนะไปกินกินน้ำชากินกาแฟค่อยๆคุยกันแล้วก็ค่อยๆรับฟังแลกเปลี่ยนนะใช้บรรยากาศ
ฮะฮะ ครับครับ
นะครับแล้วก็ถ้ามันมันพบว่าเนื้อหาที่มันคุยกันเอ๊ะมันมีประเด็นดี
อ่า
นะน่าสนใจนะเป็นประโยชน์นะไม่ไม่ไม่มีผลเสียต่อประเทศชาตินะก็ค่อยๆพัฒนาไอแนวความคิดหรือข้อตกลงนั้น
ฮะ ครับ ครับ ครับ
ขึ้นมา
ครับเอาไว้ติดตามกันต่อนะครับขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณครับ พักครู่เดียวนะครับช่วงหน้าท่านผู้ชมยังอยู่กับรายการเป็นเรื่องเป็นข่าวนะครับ